มาจ้าทุกคน หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็มากินเลยจ้ามะยม มะยมเชื่อม กินแก้ร้อนแก้แดด แดดร้อนมากๆ อากาศข้างนอก แดดร้อนมากเลย แต่ก็มีลมวันนี้มีลม ลมโชยอยู่ อืมอืม มีเม็ดเนาะ แดดร้อน ไม่รู้จะไปไหน พัก งานก็มีอยู่ แต่ยังไม่ออกไปแดดร้อนมากเลย อืม อร่อย เปรี้ยวอมหวาน เอ้ย หวานอมเปรี้ยว อมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยค่ะทุกคน พักผ่อนยามเที่ยง แล้วก็มีฝักบัวนะคะทุกคน มา มากินฝักบัวด้วยกัน วันนี้ให้กำให้ลูกชายไปขาย สิบบาท ได้มาร้อยหนึ่ง <laughs> ลูกชายเก็บเงียบ เก็บอย่างเดียว เม็ดบัว เก็บใหม่ๆเนื้อหวานจ้อย อร่อย อืม อืม ถ้าแก่กว่านี้เขาจะไม่หวานเนาะ แล้วก็ ถ้าข้างในมันเขียวเยอะๆแล้วมันจะออกขมๆ ข้างในขมๆ อันนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แล้ว เพราะว่า เม็ดเขาใหญ่แล้ว ถ้าเม็ดเล็กกว่านี้เขาจะออกหวานๆ อืม มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันจ้า